ผู้ใดก็ติมใจผู้ว่าผู้ว่าผู้ว่าก็ว่าแล้วแต่หลวงพ่อนั่นโอ้ยไม่ยากแล้วตอบแม่หลวงว่าทำไมเจดีย์ไม่สำเร็จ ก็เขายังไม่ถวาย นั่น เพราะหายหลวงพ่อตัวสามเทียสี่เทียแล้ว พอจะไปเหตุลงมือเนี่ยพวกผมจะมาทำให้สำเร็จผู้ที่จะไปเถียงโยมล่ะ พระเถียงโยมบ่ดีพระผิดโยมบ่ดีโยมต่อโยมผิดกันจังได้ บ่ยากนี่คำถามเพิ่งก็ติดต่อผู้ว่าเป็นยังไงท่อนตัวไป ทำไมจึงไม่ทำให้เสร็จว่ากี่ปีแล้วว่า พระเจ้าประสงค์ทั้งใดวัดใดที่ไปก็เฝ้าเสนอซื้อก็ไปแล้วไปนอนอยู่ผาน้ำย่อยวันที่13 23 สันปุ่นเราก็เข้าที่สิพักบ้านไหนมาได้รถจะจอดบ้านไหนได้ตัวพระท่านไปลามู่ก็สิ ที่ว่ารถหลวงปู่ใกล้หลวงปู่ก็ไป เขาก็พอถือแล้วปิดเวลาแล้วนั่น พอทางการต้องปิดเวลาดิ เรื่องต่างๆกับว่ามีตัวด้วยอำนาจบุญกุศลออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องได้อาราธนาพระเจ้าประสงค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อมาสวดปริตะมงคลให้เป็นสิริให้เป็นมงคลแก่ที่ สถานที่พักพาอาศัยเรียกว่า รีสอร์ทก็ดีโรงแรมก็ดีจิตใจคิดอ่านใคร่ครวญพิจารณาในทางบุญกุศลเป็นบุญกุศล บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์หลวงปู่หลวงพ่อ ได้ปฏิบัติมาแล้วก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้อง โดยเฉพาะผู้ที่เป็นเจ้าภาพก็ดีก็จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจการงานสิ่งใดการเงินสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติอยู่ในโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็จงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด รู้ เสียงสาธุก็เสียงคอยลงไปคอยไปเอาไปมาจิเศร้าเว้าสาธุหรอ เขาเจ้าส่งไปตัวทิพย์ตัวแดงก็เฮ็ดไปเสียงดังๆบ่ได้ติเอาไหม นึกว่าติยากคือง่ายหรอกแค่คำว่าสาธุโอ้ยดีใจหลายหลวงปู่แค่นี้คำตะกรรมคำแผ่คำแปลออกมาที่คำว่าสาธุอันทั้งโลกตบมือสวดๆก็เป็นกิริยาของพระได้ไปต่อหาตบมือ นี่เว่าใดที่สุดดีที่สุดก็คือสาธุฉะนั้น สัพโลกาเวเนโมโต สัพพสันตาภาวะเตโต สัพพเวระ เตกันโต เน ปุโต จะตวังภวะสัพเพ ติโย เววัชชันโตสัพพะโลโค เวนัส มาเตภวัตวันตรายโย สุเจ เต อายุโก ภวะอภิวาทนาเส เดสเนจังโห ทาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันเตอายุวันโน สุขัง อารังทุกขโลกปยาเว ลาโส กาสันโจโจปัตตวา เนกา อันตรายาเปเวนัสสันตุจเตสัสสะสยเส เตตานัง ลาภังโสเท ภะคยังสุขาปารังเสเรอายโยจวันโน โอขังโอเทจยัสสวันสตวันสะจะอายโย จะเสวะเส เตภวันตุเต จยันโต โพธิยาโมเล สักยานังนันเตวัตโน วังตะวังวิสยโย โห เยไส โตตยามังคะเล อปาลา
ตาปานรัง
ภะเลอภิเสเจสัพพพุทธานังอาคาป โต ปโม ดันเต สุนาคาตาสุมังคาลังโสป ปะตังโส เตตังโสคโน โสโม โต โสเยตังพระมจาเรโส ปะทา เกนังกายกัมมังวาจากัมมังปะทาเกนัง อาเกนังมโนกัมมังปะเนเตเต อาเกนาปะทาเกนาเนกตาวานาลบันทาเต ปะทาเกเน อรหังความกัน กระมังออกมาเด้ แม่ พวกสีเหลืองก็จะจัดต่างหากว่า กระมังเขาเอามานั่นไหม ว่าพระเขาบ่จักตัวยังนั่น เดี๋ยว คนบาทไป แต่คนงานก็จะน้อย